ขอแนะนำตัวสั้นๆนะคะ โค้ชเจินเจินนะคะ Line Certified Coach นะคะสามภูมิภาค สาม ปีซ้อนนะคะ เป็น Line Certified Coach ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ ทั้ง สอง ปีเลยก็คือเป็นโค้ชดาวรุ่งปีประจำปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เป็น Line Content Award สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ล่าเร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวเจินจะมีหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเขียน คือเรื่องของ Speed Up SME นะคะ จากเงินน้อยเป็นร้อยล้านนะคะ จนสรุปนะคะ จากประสบการณ์ทั้งหมดที่เราในการ consult แล้วก็ดูแลผู้ประกอบการและทำให้ธุรกิจเติบโตเร็วขึ้นนะคะ ได้รวมเทคนิคเคล็ดลับรวมไปในหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะ รอสนับสนุนจนด้วยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือจะเป็นโฉมหน้าของลูกค้าที่เราเคยดูแลทั้งหมดนะคะรวมคร่าวๆก็หลายร้อยธุรกิจแล้วนะคะ ทั้งสอนทั้ง consult นะคะ แล้วก็ทั้ง เป็นวิทยากรด้วยนะคะ เรื่องของหัวข้อวันนี้ที่เจินจะมามาสอนหรือมาแบ่งปันกันละกันนะคะ ก็คือเรื่องแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ ห้า เทคนิคเพิ่มเพื่อนใหม่นะคะ สะสมฐานลูกค้าประจำนะคะ วันนี้จะมาเผยเทคนิคที่ลึกขึ้นกว่าเดิมมากกว่าการแค่แปะ คิว อาร์ code หรือการแชร์ลิงก์นะคะ ถัดมาค่ะ เราจะจำเป็นจะต้องออกแบบโปรไฟล์ให้ดูมืออาชีพอย่างไรนะคะ จำเป็นไหมนะคะ ถัดมาข้อที่สามค่ะ ก็คือการสร้าง Rich menu ให้เสกยอดขายแบบมือโปรนะคะ เราจะมาแกะนะคะว่าเฮ้ยแต่ละ ธุรกิจนะคะใช้ Rich menu เพื่อสร้างยอดขายอย่างไรกันนะคะ และข้อที่สี่ค่ะ เราจะใช้เทคนิคเอา เอ ไอ มาช่วยตอบข้อความอัตโนมัติ ใครมีทีมงานน้อยข้อนี้นะคะ ข้อที่สี่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยประหยัดเวลาในการทำงานของคุณมากขึ้นนะคะ และข้อสุดท้าย เฮ้ย โปรโมชั่นแบบไหนล่ะ ช่วงไหนล่ะ โดนใจลูกค้าตัวจริง วันนี้ก็ ค่อยๆมา checklist กันว่าเราเคยทำโปรโมชั่นไหนไปบ้าง และโปรโมชั่นไหนที่เรายังไม่เคยทำไปทีนะคะ เราก็มาอัปเดตกันนะคะ วันนี้นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ห้า เทคนิคเพิ่มเพื่อนใหม่สะสมฐานลูกค้าประจำสำคัญยังไง บทนี้เราจะมาดูว่าคุณเพิ่มเพื่อนใหม่มากน้อยแค่ไหนนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเพื่อนในแต่ละคนให้ความหมายไม่เหมือนกัน บางคนก็คือเหมารวมเลยว่าเป็นลูกค้า แต่รู้แหละว่าจะซื้อหรือยังไม่ซื้อเราเรียกคนเหล่านี้ว่าลูกค้าจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราทำให้มันชัดเจน อันดับแรกเลยนะไม่ผิดเลยทุกคนทายถูกหมดเลยก็คือคนที่เป็นลูกค้าหรือผู้ติดตามของเรานะคะ หรือเป็นคนที่กำลังจะซื้อสินค้าบนไลน์ของเราก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ชอบ ธุรกิจเราหรือชอบ Product ของเรา แต่ยังไม่ซื้อเลยก็แค่ชอบอ่ะ ก็ยังชอบอยู่ยังไม่ได้ตัดสินใจหรือมีแนวโน้มที่จะซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเหมารวมกันหมดหรือคนที่ติดตามเราอยู่บนทุกแพลตฟอร์มเนี่ยจะมีสี่คนกลุ่มเหล่านี้ที่ยัง ติดตามเราอยู่บนนี้จริงไหมคะ แต่ละเพจหรือแต่ละ LINE OA ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้า บางคนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นผู้ติดตาม หรือเป็นผู้ที่กำลังจะซื้อแต่ยังไม่ซื้อสักที หรือเป็นคนที่ก็ชอบแหละ ก็ถามนู่นถามนี่ก็ยังไม่ซื้อสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราจะทำความรู้จักกับคนกลุ่มนี้ให้ดีขึ้นนะคะ ถ้าวันนี้นะคะจนสั่งแบบอืมคุณต้องไปเพิ่มเพื่อนแล้วเนี่ยมันดียังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีความคิดว่ามีเพิ่มเพื่อนแล้วดียังไงเนี่ยมันเป็นคำเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนอ่ะอาจจะไม่พาเพื่อนมาเพิ่มอยู่บน LINE OA ก็ตามนะคะ บางทีเราก็วางแผนมาว่าเราอ่ะอยากมีคนที่เข้ามาอยู่บน LINE OA ของเขาอ่ะร้อยคนนะคะ และทีเนี้ยแล้วเราจะไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้ยังไงนะคะ วิธีเพิ่มเพื่อนของเราแบบไหน work หรือไม่ work คือเราใช้เทคนิคนี้เฮ้ยได้เพื่อนเพิ่ม เราใช้เทคนิคนี้เฮ้ยคนไม่ add นะคะ เราอาจจะมีประมาณ สามสี่ วิธีอะ แต่วิธีไหนล่ะมัน work วิธีไหนล่ะไม่ work นะคะจนบอกได้เลยว่าแต่ละธุรกิจเทคนิคไม่เหมือนกัน แต่อาจจะใช้ด้วยกันได้ แต่บางอันอะเทคนิคนี้ธุรกิจนี้ใช้ไม่ work เทคนิคนี้ธุรกิจนี้ใช้แล้ว work เรามาดูกันดีกว่าว่าการติดตามการเพิ่มเพื่อนมันดียังไง อย่างเช่นตัวอย่างนี้เป็นธุรกิจหนึ่งนะคะ ที่จน tracking นะคะ ผู้ติดตามคือก่อนหน้านี้คือธุรกิจเขามีผู้ติดตามเป็นหมื่นหมื่นคนอะ แต่คำถามคือทำไมลูกค้าอยู่บน LINE OA ไม่ถึงพัน เริ่มต้นสตาร์ทก็แค่หกร้อยเองนะคะ นะคะ แล้วก่อนหน้านี้เห็นไหมคะ เดือนเอ่อพฤศจิกา สามสิบสอง คน โอ้โห ลูกค้ามาเดือนหนึ่งเป็นเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันคนนะคะ December ยี่สิบเก้า นะคะ เจ็ดสิบ สี่สิบ หกสิบห้า นะคะ พอเราเริ่ม consult เริ่มคุยกันมากขึ้น เขาก็เริ่มเปิดใจแล้วก็เริ่มทำนะคะ มันก็ทำให้ผู้ติดตามของเขาอะค่ะ กระโดดขึ้นมานะคะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะคะ เป็น แปดร้อยยี่สิบหก เดือนนี้นะคะ คือพอเขาเริ่มเห็นทรายว่าลูกค้าโตขึ้น ขยับเพิ่มขึ้นนะคะ จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ได้ เพราะฉะนั้นเดือนที่สองเขาเขาตั้งใจทำมากๆเลย คุณเห็น gap ไหมว่าแบบโตขึ้นกี่เท่า ประมาณ สี่ เท่า นะคะ จากการเพิ่มเพื่อนนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าก็ทยอยเริ่มหมดแล้ว เพราะว่ามันเป็นลูกค้ากลุ่มเดิมๆนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีลูกค้าเป็นหมื่นคนนะคะนะคะ แต่บางครั้งลูกค้าบางคนก็รอบการเข้ามาเช็คระยะหรือการดูแลรถมันต่างกันนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่เขาได้ ชื่นใจไหมคะ ยอดขายที่เขาได้ภายในหกเดือน ชื่นใจไหมคะ คือถ้ามันยังไม่ทำมันก็จะไม่เห็นถึงยอดขายที่คุณจะได้รับ ก็ทำให้ทุกคน happy และเป็น top สาขาในในภูมิภาคด้วย เพราะว่าเฮ้ยจากที่แบบไม่เคยขายยางได้ เพราะว่าคนจะชอบคิดว่ายางที่ซื้อกับแบรนด์นะคะ มันจะแพงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลบล้างไปเลยหลังจากนั้นนะคะ ยอดขายเขาก็จะแบบเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอ่ะมาอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นธุรกิจน้ำดื่มนะคะ อันนี้เราดูแลกันประมาณสี่เดือนเนาะ ช่วงแรกๆค่ะ เพิ่มเพื่อนเพื่อนมีแค่ สามสิบเก้า ยี่สิบแปด สิบเจ็ด สามสิบห้า นะคะ หลังจากที่เราปรับใหม่นะคะ ทำตามแผนนะคะ แล้วก็ยิงโฆษณาเสริมนิดหน่อยนะคะ เพิ่มเพื่อนสองเท่า ทำตามแผนอีกเพื่อนเพิ่มสองเท่านะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับแผนไปเรื่อยๆ ก็คือเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยเจ็ด เป็นสามเท่าจากก่อนหน้านี้ที่ สามสิบห้า เนาะ และหลังจากนั้นพอเรายิงโฆษณาเพิ่มมากขึ้น มันก็เพิ่มสิบเท่าเลยค่ะ และจากการเพิ่มสิบเท่าภายในระยะเวลาแค่สิบเดือนเพื่อนเพิ่มมาหกร้อยคน เพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งเป้าว่าแค่ร้อยคนในเดือนแรกเนี่ย แล้วคุณลองทำดูก่อน รับรองว่าเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มเห็นผล พอคุณเริ่มเห็นผลปุ๊บ เดือนที่สองเห็นผล เดือนที่สามเห็นผล ทีนี้นะคะ สิ่งที่มันจะตามมาทั้งหมดนะคะ มันก็คือยอดขายนั่นเอง ถ้าเรารู้ว่าลูกค้าเรามีกี่กลุ่ม เราแยกกลุ่มลูกค้าเรียบร้อยแล้ว จัดง่ายๆเลยค่ะว่าเราเพิ่มแค่กลุ่มละสิบราย คือรายเล็กเอา ห้าพัน คือเก็บของน้อยของมากเก็บไปเถอะค่ะ เพราะว่าลูกค้ามีหลายเกรดหลายเลเวลเนาะ อ่ะ กลุ่มเล็กสิบราย กลุ่ม อ่ะ ธุรกิจค้าปลีกสิบราย กลุ่มรายเล็กอีกสิบราย กลุ่มรายใหญ่อีกสิบรายนะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่ามูลค่าเท่าไหร่ คุณจะหาเขาได้ยังไง คุณจะปิดดีลเขาได้ยังไงนะคะ ถ้าคุณแยกยอดอย่างนี้ได้ แล้วคุณกลับไป แล้วคุณใช้กลเม็ดเคล็ดลับในการปิดการขายกับเขาได้ คุณได้ยอดมาสบายๆอีกเกือบล้านเลยทีเดียวนะคะ แล้วเทคนิคการเพิ่มเพื่อนใหม่ที่บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้เลยนะคะ ถ้าคุณไม่เพิ่มเพื่อนก่อน คุณก็จะไม่ได้เพิ่มยอดขาย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเพิ่มยอดขายหรือเพิ่มเพื่อน value มันเท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะนะคะทำให้ลูกค้านะคะเร่งการตัดสินใจเพิ่มขึ้นได้โดยการใช้คูปองแทน การจะบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเพิ่มเพื่อนหรอก อ่ะ รับกดรับคูปองไปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มีส่วนลดอยู่นะคะ ส่วนลดค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ หมายว่าเราจะขายหมูใช่ไหมอ่ะเอาคูปองไปก่อนเดี๋ยวค่อยใช้ครั้งหน้าก็ได้ หรือค่อยกลับมาใช้ก็ได้นะคะ หรือยังไม่ซื้อวันนี้ไม่เป็นไรเอาคูปองไปผมให้ผมให้นะคะ หรือนะคะอาจจะใช้ reward card นะคะ กับลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้วนะคะ หรือบางครั้งนะคะ แค่สมัครสมาชิกครั้งแรกนะคะ คุณก็ได้สิทธิพิเศษไปเลย ก็คือได้หนึ่งแต้มไปฟรีๆเลย และนอกจากนี้ไม่พอค่ะ คุณยังมีอีกสองช่องทางนะคะ ก็คือช่องทางของ Voom Voom เนี่ยมันไม่ได้แค่เห็นบนแพลตฟอร์มของแพลตฟอร์มของเดียว บางครั้งผู้ติดตามที่อยู่บน Voom เองอะสามารถเห็นคอนเทนต์ที่ relate กับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคอนเทนต์ของคุณตลกสนุกสนานนู่นนั่นนี่ คุณสามารถเพิ่มบน Voom และทำให้ผู้ติดตามเนี่ยเข้าถึงโดยใช้แฮชแท็ก โดยใช้เพลง โดยใช้ธีมนะคะ เพราะทุกเดือนเนี่ยจะจะมาอัปเดตธีมให้กับคุณว่า เฮ้ย เดือนนี้เพลงอะไรมา เดือนนี้ธีมอะไรมานะคะ ไลน์ก็จะมาบอกโค้ชก่อนนะคะ แล้วโค้ชก็จะมา broadcast บอกทุกคนว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะมีธีมนี้เพลงนี้นะคะ มันเป็น พี อาร์ ฟรีที่คุณสามารถนะคะ เข้าไปจอยตรงนี้ได้ และถ้าคลิปดีนะคะ ทาง ไลน์ เขาก็จะช่วย boost ให้คุณแบบฟรีๆด้วยซ้ำนะคะ และส่วนสุดท้ายค่ะ ใครที่ยังไม่ได้เปิด ไลน์ Shopping โปรโมทร้านค้านะคะ ตรงคุณทราบไหมคะว่าตรงแพทฟีเจอร์หรือเอ่อต่างๆที่อยู่บน LINE Shopping อะค่ะ มันเข้าร่วมแคมเปญโดยอัตโนมัติ อย่างเช่น ถ้าคุณเข้าร่วมคุณกดว่ายิ่งธุรกิจใหญ่ที่บอกว่าเออว่ามีส่งฟรีอะนะคะ คุณสามารถสร้างคูปองส่งฟรีได้เลย แล้ว LINE เขาก็จะดึงธุรกิจของคุณไปอยู่ในแคมเปญส่งฟรี เพราะฉะนั้นเนี่ยฟีเจอร์ของ LINE มันส่งเสริมในการเพิ่มเพื่อนใหม่ แบบไม่มีค่าใช้จ่ายก่อนนะ จนกว่าถ้าลูกค้ากดสั่งซื้อถึงจะมีนะคะ คุณก็จะได้ลูกค้ามาแบบฟรีๆ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าคุณยังไม่ได้ยิงโฆษณาเนาะ แล้วนะคะ พอคนเอาไปใช้กลยุทธ์นี้นะคะ ก็มีธุรกิจหนึ่งนะคะ ลูกค้าเพิ่มขึ้นภายในหนึ่งเดือนเห็นไหมคะ จากเมษามีอยู่ผู้ติดตามแค่ห้าสิบนะ ก่อนหน้านี้เจนถามทุกคนนะคะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยคุณทราบไหมว่าผู้ติดตามของคุณเท่าไหร่นะคะ เข้าไปดูบน Insight ของคุณได้ไม่ว่าจะดูผ่านมือถือหรือดูผ่านคอมพิวเตอร์ได้หมดเลยนะคะ เวลาเรามาดูนะคะ แยกนะคะ แยกนะคะ แผนก อันนี้สมมุตินะคะ ตัวเลขนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่แบบตรงกันเป๊ะ เพราะว่ามันเป็นเบื้องหลังจะอาจจะปิดข้อมูลนิดหนึ่งนะคะ ก็เห็นไหมคะ ข้อมูลของเขาก็จะเห็นเลยว่าลูกค้ามาจากช่องทางไหน มาจากแผนกขาย มาจากโฆษณา มาจาก คิว อาร์ code นะคะ มาจากแผนกบริการ มาจากคูปอง อ่า เห็นไหม ถ้าคุณไม่สร้างคูปอง คุณจะรู้ไหมว่าลูกค้าคุณอะมาจากคูปอง เห็นไหมคะ เริ่มจะเห็นภาพไหมคะว่าแล้วเราจะไปเพิ่มเพื่อนหรือเพิ่มลูกค้ายังไงดี โอเคนะคะ มาบทที่สองค่ะนะคะ บทที่สองก็คือทำโปรไฟล์ยังไงให้ดูมืออาชีพ คุณจะต้องตกแต่งโปรไฟล์ โปรไฟล์นะคะ เห็นแล้วทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุณไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ LINE OA ปลอม จนเจอนักเรียนหลายคนที่ไม่กล้าสร้าง LINE OA หรือไม่แอด LINE OA ใครก็ตามเนี่ย เพราะว่ากลัวว่าลิงก์นี้เป็นลิงก์มิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นเวลาคุณทำการตลาดเนี่ย ถ้าคุณทำอย่างถูกวิธีนะคะ ลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าจะไม่คิดว่าคุณเป็นมิจฉาชีพเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทำนะคะ คุณจะต้องใส่ข้อมูลธุรกิจ เพราะว่าเรามีข้อมูลเยอะแยะมากมายอะแต่บางทีลูกค้าเราไม่รู้ โปรไฟล์เป็นเสมือนแกลเลอรี่ที่ใส่สินค้าหรือบริการเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณนะคะ ปรับโปรไฟล์ให้ปังนะคะ และทำให้ลูกค้าอยากไปต่อเนี่ย สังเกตสี่เรื่องค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ต้องบอกลูกค้าด้วยว่าเราทำอะไร สิ่งที่เห็นได้เด่นชัดเลยคือภาพปกธุรกิจ จริงไหมคะ เข้ามาอันดับแรกเลย first impression คือปกธุรกิจนะคะ ภาพปกธุรกิจ โลโก้ branding สีสันนะคะ ต้องเป็นสีเดียวกับธุรกิจของคุณด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร เว็บไซต์ อีเมล หรือแผนที่นะคะ อัปเดตด้วย หรือบางทีเนี่ย คุณมี Instagram เพิ่มแล้ว หรือคุณมี TikTok เพิ่มแล้ว คุณก็ใส่ช่องทางเหล่านั้นให้ลูกค้าติดต่อไปยังช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณอื่นๆก็ได้นะคะอ่ะมาข้อสองค่ะ จะทำให้คุณรู้สึกว่าลูกค้าอยากซื้อมากขึ้นก็คือ ฉันเข้ามาธุรกิจเธอ เธอขายอะไรล่ะ เธอได้บอกเขาไหมว่าคุณขายอะไร มีสินค้าขายดีแนะนำไหม มีสินค้านะคะ best seller ไหมนะคะ มีสินค้าที่แบบลดราคาไหม อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ หรือมีการบอกว่าคุณมีหมวดหมู่สินค้ากี่หมวด ร้านฉันมีขายอะไรบ้างนะคะ เพื่อทำให้ลูกค้าไม่ไปซื้อที่อื่น ราคาและส่วนลดโปรโมชั่นตรงนี้นะคะทำไมต้องมาอัปเดตหน้าโปรไฟล์ ลูกค้าบางคนนะที่เข้าไปอยู่บน LINE OA อ่ะไม่อ่านที่ไหนล่ะที่เขาสามารถจะมาดูย้อนหลังได้หรือลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่บางคนก็ไม่เคยเห็น broadcast ก่อนหน้านี้ คือคุณ broadcast ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะแต่ลูกค้าเพิ่ง add เข้ามาวันนี้นึกออกไหมคุณวางแผนงานการตลาดอะไว้ทั้งเดือนละแล้วคุณก็ broadcast ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบคอนเทนต์แล้วเพราะฉะนั้นลูกค้ามาใหม่จะไม่เห็น สิบ คอนเทนต์ก่อนหน้านี้ทำให้การอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆอ่ะบางครั้งโค้ชถึงบอกว่าให้ย้ำทุกๆ week หรือทำย้ำอย่างน้อยๆ สาม ครั้งภายใน หนึ่ง เดือนเพื่ออะไร เพราะว่าลูกค้ามาเพิ่มแต่ละช่วงไม่เหมือนกันบางทีเนี่ย week นี้เราได้ลูกค้ามา สิบ คน พอ week ที่สองเราได้มา ยี่สิบ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ คนอ่ะไม่เห็นคอนเทนต์เมื่อ สิบ วันที่แล้วนะ แล้วที่ไหนล่ะที่คุณจะไปเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้ก็มีอยู่ที่เดียวก็คือโปรไฟล์นั่นเองนะคะ มันทำให้ลูกค้าสามารถเช็คโปรโมชั่นเช็คดีลต่างๆได้ โดยไม่ต้องไปนั่งอ่านนั่งกดบน broadcast ก็ได้ สุดท้ายค่ะใช้ดีไหมนะคะ หลังการขายคุณได้เก็บรีวิวไหม รีวิวเป็นสิ่งที่บอกให้ว่าธุรกิจของคุณอะดีไหม บริการดีไหม ใช้ดีไหม ทำไมต้องสั่งกับคุณนะคะ หรือวิธีการดูแลรักษา บำรุงรักษารับประกันสินค้า คุณต้องบอกลูกค้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยทำให้คุณได้คะแนน หนึ่งร้อย คะแนน เพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนข้อไหนเบาไป คุณไปเติมมันให้เต็มนะคะ คุณจะได้คะแนนข้อสอบที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านี้ค่ะไปปรับแต่งไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์ที่สวยขึ้น ปุ่ม action นะคะคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะคะดูเห็นไหมนะคะ อัปเดตให้คุณเห็นว่าอะไรมีอะไรน่าสนใจมาใหม่นะคะคำแนะนำดีๆนะคะ โปรโมชั่นข้อมูลช่องทางติดต่อเห็นไหมคะทำให้ครบทั้ง สี่ ช่องนะคะ แม้กระทั่งรีวิวถ้าคุณสามารถใส่ได้ก็ยิ่งดีนะคะ ใส่ได้ก็ยิ่งดีนะคะ ทีนี้ แปด checklist นะคะ ซึ่งนะคะมีทั้งตั้งแต่ Premium ไอ ดี นะคะ Verify Account Profile ก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองนะคะ Greeting Message นะคะ Rich Menu Admin Chat Broadcast แล้วก็นะคะ Add Friend ทีนี้นะคะ แล้วพอ checklist พร้อมแล้วเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มอะไร เพิ่มภาพลักษณ์ เพิ่มการสร้างแบรนด์ เพิ่มความประทับใจ และสุดท้ายก็คือเพิ่มยอดขาย เพราะลูกค้าเห็นโปรโมชั่น เฮ้ย ร้านนี้มีโปรโมชั่นด้วย อ่ะ เดี๋ยวฉันสั่งซื้อหน่อยก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อ่ะ ถ้าคุณทำครบหน้าตาของธุรกิจคุณก็จะได้แบบนี้ โปรไฟล์ครบ คูปอง บูม Rich Content Card Base Add Friend Rich Menu หรือถ้าธุรกิจของคุณเป็นอสังหานะคะ คุณก็จะสามารถใส่ข้อมูลตั้งแต่หน้าโปรไฟล์นะคะ ดูบ้านดูทำเลนะคะ มี card base มีคอนเทนต์ มี Add Friend เห็นไหม คือทุกครั้งที่คุณมี คุณต้องมี Add Friend หรือแม้กระทั่งอีกธุรกิจหนึ่งธุรกิจยานยนต์นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะบอกคอลเลกชันรถมีรถประเภทไหนบ้างนะคะ มีคลิปวิดีโอยังไงรีวิวการใช้งานนะคะ มีรายละเอียดเกี่ยวกับโปรโมชั่นบริการ หรืออาจมาดูกันว่าอย่างเช่นอ่าแบรนด์น้ำเหมือนกันนะคะ ก็เห็นไหมคะ ก็คือทำหน้าโปรไฟล์ใส่เมื่อก่อนนะคะ ก็ไม่มีอะไรเลยรับแต่ statement กับบิลสลิปสลิปเงินโอนเงินเท่านั้นนะคะ แต่พอปรับเห็นไหมคะเราก็ปรับเป็นเรื่องของการให้เขารู้ว่าเราผลิตและจำหน่าย น้ำดื่มประเภทไหนใช้ เทคนิคอะไรนะคะ อย่างเช่นมีการนะคะคัดกรองคัดเลือกบรรจุนะคะทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าน้ำดื่มเราสะอาด เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำดื่มมันแข่งกับความสะอาดและก็รสชาตินะคะ หรือมีช่องทางติดต่อยังไงเราก็อัปเดตให้ลูกค้าครบ สามารถเข้าไปรับน้ำตั้งแต่เวลากี่โมง มี location ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้นอ่ะนะคะมาต่อกับเจ้าตัว Rich Menu เป็นตัวที่จนชอบมากๆ และเป็นตัวที่ลดเวลาการทำงานได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ คุณเคยสังเกตไหมว่า Rich Menu นิ่งมากเลยไม่ค่อยมีคนกดเลยนะคะ แล้วจะต้องปรับแล้วไม่รู้จะปรับยังไงนะคะ กลับมาทำความเข้าใจเจ้าปุ่มเสกเงินก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวที่แบบอืมถ้าพลิกเกมมันได้นะ คุณก็จะ turn มาเป็นลูกลูกค้าได้เลยนะคะ เจ้าตัว Rich Menu มันก็เป็นปุ่มทางลัดก็จริงนะคะ ทีเนี้ยคุณกำลังผลักไสไล่ส่ง เวลามันไม่สร้างยอดขายเนี่ย เป็นเพราะว่าคุณชอบส่งลูกค้าไปบนช่องทางอื่น มีใครไหมคุณสามารถที่จะใส่ลิงก์ได้ แต่มันก็จะพาลูกค้าเหมือนเข้ามาที่ร้านเราแล้วแล้วบอกว่าเออกลับไปที่ห้างก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณกำลังแบบเตะเขากลับไปที่เดิมนะเหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นเป็นศูนย์การค้าแล้วร้านของคุณเป็นออฟฟิศหลักอ่ะคุณกำลังเตะลูกค้ากลับไปห้าง หรือกลับไปสาขาย่อยอื่นๆนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเจ้า Rich Menu ควรจะจบแล้วอยู่ในแอป ถ้าคุณสามารถที่จะใส่บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ลูกค้านะคะกดซื้อได้ทันทีมันก็ดี แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นนะคุณจะต้องวางแผนมาตั้งแต่ broadcast หรือ greeting message แล้วนะคะ แล้วมันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะซื้อและพนักงานขายไม่พร้อมบริการเนี่ยก็สามารถที่จะกดปุ่มลิงก์ไปสั่งซื้อบน LINE Shopping หรือบนเว็บไซต์ได้ อันนั้นนะถูกต้องแล้ว แต่แสดงว่าก่อนหน้าที่จะเป็น Rich Menu มันต้องมีแคมเปญการตลาดหรือ broadcast บางสิ่งบางอย่างไปแล้ว เพื่อเห็นภาพนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของเจ้าตัวนะคะ เจ้าตัว Rich Menu ซึ่งแต่ละธุรกิจจะออกแบบอาจจะเป็น ห้า ช่อง หก ช่องไม่ซ้ำกันนะคะ ขึ้นอยู่กับข้อข้อโจทย์ของคุณว่าคุณอยากให้ลูกค้ารู้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วที่สำคัญเลยเวลาคุณออกแบบแล้วอะ Rich Menu อะไปเช็คยอดคนเข้าถึงหรือคนเข้าดูได้ว่าแต่ละปุ่มนะคะ ปุ่มไหนนะคะ คนกดเท่าไหร่นะคะ ปุ่มไหนมันไม่ work เราจะต้องปรับปรุงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยช่องนี้ไม่มีใครกดเลยอะนะกดน้อยมากหรือบางทีกดน้อยแต่ต้องไปดูว่ากดน้อยเพราะอะไรแล้วก็อาจจะไปค่อยไปวิเคราะห์อีกทีนึงว่าจะเก็บหรือไม่เก็บมันไว้นะคะอ่ะมาดูอีกธุรกิจหนึ่งนะคะ เป็นธุรกิจยานยนต์นะคะ Data เขาไม่ถึงไหนเลยนะคะ จากหลักตัวเดียวนะคะ มากระโดดเป็นหลักยี่สิบสี่ภายใน สี่ห้า เดือนนะคะ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะ วันไหนนะคะที่มีการ broadcast นั่นเองจะมีการกดเพิ่มสูงขึ้น วันไหนที่ยังไม่ broadcast อ่ะคุณสังเกตดีๆว่าวันไหนที่กราฟมันต่ำๆอ่ะมันเป็นออร์แกนิกธรรมดาที่ลูกค้ากดมาดูเอง นะคะ แล้วก็วันไหนที่นะคะเรามีการแบบ broadcast ส่งข้อความไปนะคะ คนก็จะกดดูเยอะเป็นพิเศษ เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันต้องสัมพันธ์กันนะคะ คือคุณจะรอให้ลูกค้ามากดเอง มันก็อาจจะยากหน่อย คุณสามารถที่จะเข้าไปวิเคราะห์ และปรับแผนการตลาดของคุณได้ และกลับไปปรับ rich menu ได้ ตัวอย่างเช่นนะคะ ธุรกิจ cleaning แม่บ้านนะคะ ก็ก่อนทำนะคะโอ้เราแยกแยกแบบแยกเก่งมากนะคะ แล้วก็จะเป็นแม่บ้านประจำสำนักงานราคาหนึ่งดูรายละเอียด แม่บ้านรายวัน Big Cleaning แยกเป็นหัวข้อเลยนะคะคำถามที่พบบ่อยอ่ากุมารนนท์ Facebook ค่าเช่าอุปกรณ์นะคะ แต่จริงๆแล้วลูกค้ามาเนี่ย คุณคิดว่าลูกค้าถามอะไรก่อน ลูกค้าก็อาจจะกดดูแล้วสุดท้ายลูกค้าก็จะมาสอบถามว่าแล้วต้องเลือกแบบไหนล่ะ จริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งมันการเป็นการทิ้งลูกค้าไปเลย คือ ลูกค้าก็ไม่รู้จะเลือกอะไรอะแต่อยากเลือกถูกๆอ่ะ อืมอยากเลือกแบบจ่ายรายวันอะแต่อยากได้อยากได้ rate big อยากได้แบบความสะอาดแบบ big cleaning อะมันมีแล้วก็เจอปัญหาตรงนี้ค่ะ เราก็เลยแบบมาปรับเป็นเอานี้ไหม เราก็ใส่ rate บริการไปทั้งหมดแหละ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราควรจะตั้งโจทย์ธงแรกเลยคือ มาปรึกษากันก่อน มาให้ฉันวิเคราะห์ก่อน ประเมินค่าทำความสะอาดให้ก่อนไหม ถ่ายสถานที่จริงมา อยากให้เราวิเคราะห์ให้ไหมอะไรเงี้ยว่าแบบไหนเหมาะกับคุณแบบไหนที่คุณควรจะใช้แล้วมันคุ้มค่ากับคุณ เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้ค่ะ คุณสามารถปรับได้ บ่อยเท่าที่คุณต้องการ ปรับทุกครั้งที่คุณ broadcast ยังได้เลยนะคะ ทีนี้พอเรามาดูเบื้องลึกอ่านะคะ เรามาดูเลยว่าแล้วเราจะพาลูกค้าไปไหน take action อะไร เช่น ปุ่มแรกนะคะ ขอคำปรึกษาปุ๊บนะคะก่อนก่อนที่มันจะสวยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ก่อนนะคุณเป็น draft ก่อน นี่คือวิธีการทำออกแบบ rich menu นะคุณไป draft ก่อนว่าช่องหนึ่งอยากทำอยากให้พิมพ์อะไร อยากให้ตอบว่าอะไรนะคะ ช่องสองพาไปไหน ช่องสามพาไปไหนนะคะสี่ห้าหกพาไปไหนนะคะพอคุณคิดไปแล้ววางแผนแล้ว หลังจากนั้นคุณค่อยมาออกแบบนะคะว่าอยากให้สวยประมาณไหนนะคะ แล้วคุณก็แบบเออสลับไปสลับมาได้เลยนะคะ โอเค อีกที่หนึ่งค่ะ ดีไซน์อ่ะอย่างเช่นคุณเป็นแบรนด์ใหญ่นะคะมากๆเลย คุณจะมาออกแบบแบบหน่อมแหนมไม่ได้นะ คุณจะต้องออกแบบแบบมืออาชีพ เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ลูกค้าตัดสินจากภาพลักษณ์จากแบบ branding ของคุณนะ คุณเป็นธุรกิจแบรนด์ใหญ่เลยโตโยต้าเลย คุณจะมาออกแบบใช้ไอคอนอนุเนะไม่ได้ ทุกอย่างคุณจะต้องใส่ใจและพิถีพิถันมันจริงๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าพาลูกค้าไปนอกบ้านนะคะ เราก็ปรับใหม่หมดเลยนะคะทำให้มันเกิดการขายขึ้นนะคะ เมื่อก่อนนะคะ อะไรก็ลิงก์ไปเว็บไซต์ลิงก์เว็บไซต์เว็บไซต์เว็บไซต์ทุกอันเลย เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ลูกค้าไม่สั่งซื้อ แต่พอเราปรับปุ๊บนะคะ เป็นไงคะทุกอย่างจบบน LINE OA มาตัวที่สี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เทคนิคการใช้ เอ ไอ มาช่วยตอบข้อความอัตโนมัติ เทคนิคที่สี่บางครั้งอะเราก็ไม่มีเวลาตอบตลอดเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีคนมาช่วยเราตอบนะคะ ซึ่งเป็น เอ ไอ อ่ะก็ดีเนาะ สิ่งแรกเลยนะคะ ธุรกิจที่เขาใช้ เอ ไอ ตอบคำถาม หรือใช้ตัวข้อความตอบอัตโนมัติเนี่ยสร้างความประทับใจลูกค้าได้ยังไงนะคะ ข้อดีของเขาเลยก็คือนะคะตอบข้อมูลได้รวดเร็วตรงใจลูกค้าเพราะตอบตาม keyword นะคะสามารถตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าได้นะคะยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนมีแอดมินคอย standby เลยนะคะและมี สอง ประเภทคือตอบกลับทุกข้อความหรือตอบกลับตาม keyword ก็ได้นะคะและสามารถสร้างได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน ข้อความค่ะคุณและในแต่ละตอบคำถามนะคะ มันสามารถใส่ได้สูงสุด ห้า bubble เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ flow อ่ะตัวอย่าง flow นะคะเวลาคุณใช้มันให้คุ้มอ่ะคุณก็ต้องเอามันมาช่วยประหยัดเวลาของคุณและทำให้คุณได้ประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้นนะคะเช่นนะคะลูกค้ากด rich menu อันนี้ต่อยอดจาก rich menu นะ พอคลิกปุ๊บนะคะก็จะมีข้อความมาบอกว่าเออปรึกษาแอดมินพอลูกค้าคลิกต่อคำว่าครับนะคะก็เห็นปุ่มมาคลิกครับนะคะมันก็จะมีข้อความเด้งออกมานะคะแล้วก็ตอบว่าเออเนี่ยต้องการปรึกษาปัญหาครับก็จะมีนะคะภาพเด้งมาอีกนะคะเราตั้งเป็น flow ได้เลยนะคะพอคนกดผ้าใบปุ๊บนะคะเขาต้องการเออศึกปรึกษาประเภทรองปัญหารองเท้ากีฬาครับนะคะก็มีสินค้ามาตอบให้เขาอีกนะคะไม่ว่าจะกดปุ่มไหนในแต่ละเอ่อ rich message นะคะก็จะมีนะคะเจ้าตัว เอ ไอ มาช่วยทำงานนั่นเองนะคะสุดท้ายแล้วลูกค้าก็จะรู้อ๋อฉันมีปัญหารองเท้าผ้าใบฉันมีปัญหาครับแต่เป็นรองเท้าผ้าใบนะอะไรช่วยฉันได้ก็คืออาจจะเป็นเจ้าตัวไม้ขยายสองรุ่นนี้นะคะอ่ะอยากรู้รายละเอียดแล้วก็ใส่อีกอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมหรือดูช่องทางการสั่งซื้อนะคะแล้วก็ใส่ลิงก์เข้าไปอีกนะคะจนมันสั่งซื้อได้บน LINE Shopping นี่คือสิ่งที่จะทำให้แอดมินหรือเจ้าของธุรกิจสบายขึ้นนะคะแล้ววิธีการตั้งค่าไม่ได้ยากค่ะ คุณก็สามารถนะคะไปตั้งโหมดนะคะแล้วนะคะไปเลือกการตั้งค่าเป็น เอ ไอ ตอบกลับ by keyword ได้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ก่อนนะคะก็คือเพื่อจะทำให้การตอบคำถามมีประสิทธิภาพคือคุณต้องวางแผนคำตอบก่อนเช่นนะคะคุณอาจจะต้องวาดนะคะวาดก่อนว่าเออเนี่ยต้องตอบอันนี้แล้วคลิกไปไหนนะคะพอคลิกไปนี้อะไรคุณอยากให้อะไรตอบแล้วคุณก็ไปสร้างนะคะพวก card based rich message เอาไว้นะคะและหลังจากนั้นค่ะคุณก็ทำให้ keyword ของคุณสั้นกระชับแล้วก็ง่ายเมื่อกี้เราพิมพ์ อาร์ เอ็ม ใช่ไหมมันสั้นกับง่ายใช่ไหมพิมพ์ตามได้เลยหรือบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะเป็น keyword ที่ลูกค้า get ด้วยนะคะและที่สำคัญคือเอาไปใช้คู่กับ feature และวิธีการตั้งอะค่ะคุณก็ไปตั้งใส่ชื่อใส่ keyword ให้ตรงกับข้อความและคุณก็ใส่ข้อความที่เป็นตรงนี้ค่ะห้าบอลลูนนะคะและสุดท้ายค่ะโปรโมชั่นอันนี้นะคะหลายๆคนนะทราบดีอยู่แล้วว่าคุณจะจัดโปรโมชั่น นะคะและโปรโมชั่นแบบไหนล่ะตอนไหนล่ะจะที่จะทำให้โดนใจลูกค้าอ่าโดนใจลูกค้า เชื่อไหม ว่าเวลาเรามีโปรโมชั่นประจำเดือนอะหรือโปรโมชั่นแต่ละเดือนอะบางทีอะเรายกมันได้ขึ้นอยู่กับศิลปะในการพูดคือบอกเลยว่าทุกคนต้องเจอเห็นแล้วว่าโปรโมชั่นนี้ไม่ work นะคะมันนิ่งนะคะคุณต้องไปดูว่าผิดที่ใคร ผิดที่เราหรือผิดที่เขา <laughs> นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะแบบผิดที่เขา ก็ลูกค้าไม่เล่นด้วยลูกค้าไม่ได้อยากได้ อ่ะ เห็นไหมกลับมาปุ๊บ กลับมาที่เราอีก เออ เราจัดโปรโมชั่นสนองนี้ลูกค้าหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากให้สร้างลูกค้าประจำซื้อซ้ำอ่ะ ก็ต้องเข้าใจลูกค้าประจำนะคะ หรือถ้าเขาอยากจะได้ เอ่อ ลูกค้าใหม่ เราก็ต้องเข้าใจลูกค้าใหม่ว่าเหตุอะไรที่เขาจะต้องมาซื้อของกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะตอบคำถามเหล่านี้ก่อนทำโปรโมชั่นทุกครั้ง นะคะ ใช้หลักการ what when how เหมือนกัน ก็คือ เริ่มต้นด้วย who เลย อันนี้นะคะ การทำโปรโมชั่นเริ่มต้นด้วย who ก่อน คุณจะทำโปรโมชั่นให้ใคร ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่ารู้โปรโมชั่นคุณมามาคือเป็นลูกค้ามาสิบปีอะรู้รู้แก้วคุณใช่ไหม แต่ลูกค้าใหม่เป็นไงคะ ยังซิงยังใสบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณให้โปรโมชั่นลูกค้าเก่ากับลูกค้าใหม่อ่ะอย่าไปดูถูกลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าจำมุกจำกลเม็ดคุณได้หมด คุณจัดให้ใคร และคุณจัดอะไรนี่แหละสำคัญมากๆนะคะ ถ้าเจนจะจัดโปรโมชั่นนี้ให้ลูกค้าใหม่เท่านั้นเจนก็ต้องจัดโปรโมชั่นนี้ไม่ให้ลูกค้าเก่า หรือถ้าเจนจัดโปรโมชั่นนี้ให้ลูกค้าประจำลูกค้าเก่าก็ต้องไม่รู้ไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องแยกก่อนว่าจัดให้ใคร แล้วคุณถึงจะรู้ว่าจะทำอะไร อ่ะ เราจัดโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าที่รีวิว อ่ะ คุณจะต้องนึกถึงว่าลูกค้าที่รีวิวคือลูกค้าที่ซื้อแล้ว น้องก็จะเป็นลูกค้าใคร ลูกค้าเก่า อ่ะ แสดงว่าคุณยังจัดได้อีกโปรโมชั่นหนึ่งก็คือคุณสามารถแยกสองแคมเปญได้เลย คือโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าเก่า และโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่ ทำให้คุณในหนึ่งเดือนไม่เสียโอกาสที่จะได้ลูกค้าทั้งสองกลุ่มนั่นเองนะคะ จัดนานแค่ไหน แล้วต้องทำโปรเมื่อไหร่ตอนไหน คือบางทีอะทำตอนลูกค้าไม่มีเงินเนี่ย ทำไปมันจะมียอดขายไหม เช่น คุณอาจจะจัดโปรโมชั่นวันที่เกิด Double Day โปรโมชั่นของคุณก็จะพังพินาศนึกออกไหมคะ คุณก็ต้อง forecast ได้ว่าลูกค้าจะซื้อเท่าไหร่ด้วยโปรโมชั่นนี้ เช่น คุณอาจจะจัดโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่คุณก็ต้องมองกันด้วยว่าไม่คุ้มละ เราต้องเปลี่ยนโปรโมชั่นไหมว่า แต่ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย ฉันต้องระบายสินค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันก็คุ้มแล้ว อ่ะ อันนี้คุณเล่นได้นึกออกปะ คุณก็จะรู้ว่า เออ คุณจะซื้อแบบ ห้าสิบ กี่ชิ้น บางคนอ่ะเจนเคยเล่นนะลูกเคยแบบเซลล์กางเกง แล้วมันเหลือน้อยมาก เฮ้ย ล็อตนี้มันจะทำให้ของอ่ะระบายเร็วได้มากขึ้น นั่นเองก็คือการ forecast ทั้งสี่ตัวนี้นะคะ อ่ะ ถ้าตอบแต่ละข้อไม่ได้ คุณต้องกลับมาคิดใหม่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเพิ่มเติมที่คุณอาจจะต้องใช้ประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาคุณมีโปรโมชั่นแล้วก็อย่าลืม สื่อสารตามกลุ่มลูกค้า เมื่อกี้เราเราบอกว่าเราจะทำสื่อสารให้ใคร เราก็ต้อง broadcast ให้คนนั้น broadcast ตรงตามความสนใจของเขาจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราสอนมาแล้วนะคะ ก็คือใช้ตัว chat tag แล้วก็ broadcast ไปหาคนคนนั้นนะคะ แล้วก็นะคะ เราก็จะมีประมาณ ห้า ตัวที่คุณสามารถเล่นได้นะคะ ตัวแรกคือ Special Day วันสำคัญ อ่ะ ต่อไปนะคะ กระตุ้นระยะเวลาในการซื้อช่วงสั้นนะคะ อันนี้ต่างกันยังไงก็คือ อันนี้เล่นได้บ่อยถ้าคุณต้องการ แต่ย้ำว่าตัวนี้นะคะ ราคาต้องโคตรคุ้ม คือ ผิดปกติอะแล้วลูกค้าต้องรีบตัดสินใจซื้อนะคะ ตัวนี้ถ้าคุณอยากได้ยอดแบบเร็วๆอะ flash sale ได้เลย และ flash sale เนี่ยต้องสั้น ต่อมานะคะ mid month คือใครยอดขายตอนกลางเดือนเงียบ คุณก็สามารถออกโปรสั้นๆ กระตุ้นยอดขายแค่ไม่กี่วันในช่วงกลางเดือนก็ได้นะคะ ถัดมาค่ะ Double Day ถ้าคุณไม่เล่นตามกระแส คุณก็จะพลาดโอกาส เพราะว่าลูกค้าบางคนนะเก็บเงินมาซื้อวันนี้จริงๆอ่ะบางคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อแปดแปดเดี๋ยวค่อยซื้อแปดแปดคุณว่าแปดแปดกับวันแม่ไหนมาก่อนแปดแปดมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปรอวันแม่บางทีเงินหมดตั้งแต่แปดแปดแล้วก็ได้นะคะ Payday ค่ะ เงินเดือนออกแล้วบางคนก็แบบรู้สึกว่าอยากปรนเปรอตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทุกคนที่จะจ่ายเงินในวัน Payday ใช่ไหมมันก็จะอาจจะเป็นพวกที่แบบคนโสดหรือคนที่ไม่ได้มีภาระชำระบัตรเครดิตอะไรนู่นนั่นนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะเก็บคนกลุ่มหนึ่งที่พร้อมที่จะชำระเงินหรือซื้อของในวัน Payday อ่ะเราก็จะได้แบบ เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะผสมผสาน คอนเทนต์ได้หลากหลายรูปแบบที่เป็นคอนเทนต์แนวโปรโมชั่น เพื่อสลับสับเปลี่ยนกันไป สินค้าอาจจะสลับหมวดหมู่ เช่น เราอาจจะไม่ลดทุกแบบ เราจะลดแค่สินค้าประเภทใดประเภทหนึ่งเท่านั้นที่เราอยากจะลอง test ตลาดจริงๆก็ได้ เช่นเราอาจจะแบบเล่นแค่ตู้เย็นอย่างเดียว หรือเราอาจจะเล่นแค่ทีวีอย่างเดียวก็ได้ หรืออุปกรณ์ช่างอย่างเดียวก็ได้ หรือส่วนลดค่าบริการอย่างเดียวก็ได้ คุณสามารถที่จะนะคะสลับสับเปลี่ยนไปหรืออาจจะเล่นแค่สมาชิกเห็นไหมคุณอาจจะเป็นแบบสิทธิพิเศษสำหรับดูโฮมนะคะ หรือกดรับคูปองไปก่อนนะคะ คุณอาจจะส่งส่งโปรโมชั่นสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ อ่ะเป็นไงคะ สัญญาไว้ว่าจะไม่เรทเยอะนะคะอ่ะ